ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองนะครับ เมื่อวานในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับพฤหัสเนี่ยเราส่งมอบกันไปทั้งหมด สาม คัน โชว์รูมนอกเมืองทั้งหมดเนี่ยหกคัน วันนี้พี่ต่ายก็จะมีส่งมอบอีก หนึ่ง คันนะครับ เป็นรถคอกซิ่งทำเงิน ห้า ตันนะครับ เป็นก็เรียกว่า เป็นสายทำเงินเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวพี่ต่ายจะทำราคาแนบด้านล่างให้นะครับ เป็นเรทราคาเริ่มต้นละกันเนาะ ใครสนใจก็เดี๋ยวค่อยมาปรับมาคุยกันว่าจะดาวเท่าไหร่นะ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด นะครับ เสร็จจากส่งมอบคันนี้เสร็จพี่ต่ายก็จะเดินทางเข้ากรุงเทพไปปฏิบัติภารกิจ เรื่องทักษะด้านการขาย เดี๋ยวจะมารายงานทีวันจันทร์ <laughs> ก่อนจะเดินทางเข้ากรุงเทพเราก็จะเอาน้องสุประโชคนะครับ ไปจอดไว้ด้านหลังนู้นฝากจอดไว้ที่โชว์รูมนะครับสองคืน อืม พวงมาลัยใหม่ แอร์ใหม่ เครื่องเสียงใหม่ สวิตช์กระจกใหม่ ออกใหม่เถอะ ข้อดีของตัว สองจุดสอง กับ สามจุดศูนย์ เกรด S นะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ คือจะได้รีโมทมาพร้อมนะ ลูกค้าไม่ต้องติดตั้งรีโมท โอ้โห สวยมากๆเลย ไป หาที่จอดกัน โอ้ ตา ตรงไหนดี ตรงไหนดี นี่แหละ โมโม โอเค ครับ แล้วก็จะเป็นเจ้าคันนี้นี่เองนะครับ ที่พี่ต่ายจะถ่ายให้ดูในวันนี้ ซึ่งคันนี้นะครับ ก็จะเป็นของคุณน้านิยมพยัคฆะออกกับพี่ต่ายไปเนี่ยสี่คันแล้วนะครับ คันนี้เป็นคันที่ห้าโอ้นะครับ เป็นแฟนมันแท้ออกเนี่ยสมัยพี่ต่ายอยู่ศูนย์ในเมืองนู้นนะครับ รถที่ลูกค้าเลือกใช้นะครับ อันนี้ลูกค้าอยู่อำเภอลำปลายมาศนะ จะไปขนผัก รถที่ลูกค้าเลือกใช้นะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัว Spark สามจุดศูนย์ Max Force นะ สามจุดศูนย์ Max Force แล้วก็ราคาของเขาตัวสีเทา เอลบรูซเนี่ย ราคาอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อุปกรณ์ที่ลูกค้าติดตั้งทั้งหมดเนี่ยรวมนะ สามารถบวกไปในราคารถได้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน บาท เดี๋ยวพี่ต่ายทำราคาตัวรถแล้วก็ทำราคาตัวถังเนาะ เอาไปเป็นค่างวดให้นะครับ เดี๋ยวทำให้ด้านล่างนะครับสำหรับใครที่เลือกใช้เจ้าตัว Spark ตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนในการหาเงิน รวมถึงหน้าตาของเขาเนี่ยยังมีความโฉบเฉี่ยว แล้วก็มีความล้ำสมัยอีกด้วย ไฟหน้านะครับ multi-reflector กระจังหน้าเป็นสีดำเงานะ แล้วก็ ตัวไฟตัดหมอกยังไม่มีมาให้ รุ่นนี้ทำอะไรมาบ้างเดี๋ยวพี่ต่ายจะให้ดูด้านหน้านะครับใส่สตัดปรับเกลียวโหลดนะแล้วก็ด้านหลังก็ใส่กล่องโหลดนั่นเองทรงเนี่ยกำลังสวยเลยนะครับแล้วก็ตัวแหนบเนี่ยไม่ได้ต่ำมากเกินไป สเต็ปใช้งานเลยนะครับสเต็ปนี้โดยด้านหน้าเนี่ยจะใส่เจ้าตัว แม็ก เอ็ม เค นะครับด้านหลังก็จะเป็นเจ้าตัว แม็ก Lenso นั่นเองลูกค้าสามารถเลือกได้นะว่าจะเอา แม็ก หรือกระทะ แก้ข้อมูลนะครับถ้าลูกค้าเอาเพลาเดิมเนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนเป็น สิบสี่ ได้นะต้องเป็นเพลาลอยนะครับถึงจะเลือกล้อ สิบสี่ ได้ไปเดี๋ยวเราไปดูลายล้อแม็กสวยๆกัน โอ้โห นี่เจ้าตัวนี้นะครับด้านหน้าเนี่ยก็จะใส่เจ้าตัว แม็ก เอ็ม เค นะครับด้านหน้าจะเป็นสีดำตัดด้วยสีเงาด้านในดิสเบรกนะครับก็จะครอบคาลิปเปอร์สีน้ำเงินน็อตล้อสีน้ำเงินนะแล้วก็เบอร์ยางเดี๋ยวพี่ต่ายให้ดูนะครับตัวยางตัวนี้อูใช้ยางหนาอยู่นะแก้มยางเขา เดี๋ยวพี่ต่ายให้ดู ตัวนี้จะเป็นสองสามห้านะครับสองหน้ายางสองสามห้า ห้าสิบ สิบแปดนั่นเองซึ่งตัวนี้หน้ายางถือว่ากว้างมากๆนี่ ก็สี่นิ้วเหลือได้สี่นิ้วนิดนึงนะครับ ส่วนตัว อื่นๆที่พี่ต่ายติดตั้งให้ลูกค้าก็เป็นฟิล์มฟิล์มหน้าหกสิบข้างเจ็ดสิบกันศาสตร์นะครับแล้วก็ตัว ครอบมือเปิดประตูนะปกติเขาเป็นสีดำแต่พี่ต่ายใส่โครเมียมให้เลยหรูหรา คอกรั้วนะครับก็จะเป็นของช่างบึ้งนั่นเองเป็นคอกรั้วแป๊บแซมเลดนะครับ หนึ่งจุดสามห้า เมตรนี่จะเป็นเลด สวยงามนะครับสามารถสั่งแต่งเพิ่มได้นะจะใส่กระบงกระบองได้นะครับแต่ว่าไปเคลียร์ตำรวจเองนะ <laughs> ทำทำให้ได้นะครับแล้วก็เป็นตัวนี้เป็นแป๊บ กระบะนะครับบอกเลยว่าตัวนี้เรามีการดามกระบะให้ลูกค้าบนล่างอย่างหนาเนี่ยกระบะดามให้นะครับต้องถอดยกไอ้นี้ออกนะครับถึง ถึงจะเห็นแล้วก็ตัวเพลาตัวนั้นเป็นเพลาเดิมลูกค้านะครับ ตัวแม็กตัวนี้จะเป็นแม็กเลนโซ่นะครับเป็นแม็กบรรทุกนี่ เป็นตัว เอ็กซ์ แอล เจ็ด นะครับ ก็รับน้ำหนักได้ข้างละ สองจุดห้า ตันนะครับสองข้างก็ จะเป็น ห้า ตันพอดีตัวนี้เขาจะติดว่าเจ้าใจแอนนะตัวนี้มาพร้อมเบรกมือ เอ บี เอส นะครับไม่โชว์แล้วก็ตัว ล้อของเขาเนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัว Michelin เอ็กซ์ ซี ดี นะเบอร์ยาง สอง สอง ห้า เจ็ด ห้า สิบห้า ขนาด สิบห้า นิ้วนะถ้าลูกค้าอยากได้ สิบสี่ ได้นะครับถ้าเป็นเจ้าตัวเพลาลอยแต่ตัวเดิมไม่ได้บอกเลยว่ารุ่นนี้ทนทานสุดๆนะครับโอ้จัดทรงอันนี้ได้อยู่นะ ทรงทรงหน้าท้ายเสมอกันนะครับสวยสวยตัวนี้ทรงนี้สวยแล้วก็เชสซีของเขาเนี่ยบอกเลยว่าใหญ่มากๆนะครับรองรับน้ำหนักการบรรทุกได้ดีเยี่ยมตัวนี้นะครับช่วงล่างมีการเสริมแหนบแหนบจะเป็นแหนบ ยี่สิบ มิลนะครับทุกคน ฝั่งละห้าตัวนะครับเป็นทั้งหมดสิบแผ่นแล้วก็ตัวโชคเนี่ยจะใช้โชคไขว้นะครับสิบหกมิล มาพร้อมชุดฐานสกีนะ ยางอะไหล่ก็จะเป็นยางอะไหล่เดิมนะ แล้วก็ตัวด้านท้ายตัวเกรด S นะครับเขาไม่มีกันชนท้ายมาให้ โอ้หล่อมากๆเลยนี่ สามจุดศูนย์ Max Force เนี่ยมาพร้อมกับสติกเกอร์หัวล้านเนี่ยเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนเป็นสีเหลืองเนี่ยเออเขาจะได้ลูกค้าจะได้อุ่นใจเฮ้ยไม่ต้องกลัวนะมีพระมาด้วยเดินทางตลอดปลอดภัยทุกการเดินทางแน่นอน ตัวคอกรั้วของเขาเนี่ยครับคือลูกค้าสามารถสั่งได้นะว่าจะเอาคอกรั้วแบบสลักชื่อก็ได้นะ ด้านหน้าสลักชื่อสามีด้านหลังก็สลักชื่อภรรยาอะไรอย่างเงี้ยอืมไปเดี๋ยวเราไปดูภายในกัน ภายในห้องโดยสารนะครับของเจ้าตัว Spark เนี่ยก็จะเหมือนตัวเกรด S นั่นแหละนะครับมีการบุนุ่มด้วยผ้าเกรดพรีเมียม สวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้าจะเป็นสีดำด้านนะครับแล้วก็ตัวพวงมาลัยของเขาเนี่ยก็จะเป็นพวงมาลัยยูริเทนนะกุญแจรีโมทมีมาให้นะครับนี่จะเป็นตัวนี้ แล้วก็เป็นตัวยูโรห้าเรียบร้อยแล้ว มาตรวัดนะครับจะเป็นตัวมาตรวัดมาตรฐาน แล้วก็ตัวหน้าจอกลางจะเป็นตัวหน้าจอกลางที่มีขนาดใหญ่ถึง แปด นิ้ว ตัวนี้รองรับ Android Auto Apple CarPlay นะครับ แล้วก็เขาเรียกว่ายังไง ไม่มียังไม่มีกล้องมองหลังให้นะ ในส่วนของตัวเจ้าตัว สาม สามจุดศูนย์ ตอนเดียวเนี่ยนะครับ แล้วก็แอร์ตัวนี้มีฟิลเตอร์ที่กรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ เกียร์นะครับ หัวเกียร์ยูริเทน กระปุกเกียร์เนี่ยออกแบบให้มีความสูงเป็นพิเศษนะครับ คือยาวเป็นพิเศษนั่นแหละ มันทำให้การเข้าเกียร์ของเราง่ายขึ้นนะครับ แล้วตำแหน่งเกียร์เนี่ยเขาแยกกันชัดเจนเลย เกียร์หนึ่ง เกียร์สอง เกียร์สาม เกียร์สี่ รวมถึงเกียร์ถอยหลังด้วยนะครับ มีทั้งหมด หก เกียร์ เบรกมือนะครับ พร้อม เอ บี เอส ไม่โชว์นะครับ ตัวนี้มาเรียบร้อย แล้วก็ตัวเบาะนะครับ ก็จะเป็นไวนิลนั่นเอง นี่ สวยงามนะครับ ถึงจะเป็นตอนเดียวก็เถอะ แล้วก็ในส่วนของเครื่องยนต์ของเขานะครับ ตัวเครื่องยนต์เนี่ยบอกเลยว่าเป็นจัดอยู่ในตระกูล Max Force เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นเทอร์โบที่ควบคุมกะอาเขาเรียกเทอร์โบแปรผันควบคุมคีบเทอร์โบด้วยมอเตอร์ไฟฟ้านะ ตัวมอเตอร์เขาใหญ่มากๆนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าแรงตั้งแต่เกิดแล้วเขาบอกยอมรับว่าไอ้ตัว สี่ เจ เจ เนี่ยนะครับเป็นเครื่องยนต์ที่ดีมากๆเลยของ Isuzu ซึ่งโอ้ใช้งานมายาวนานนะครับ ลูกค้าให้การยอมรับแล้วก็ Isuzu ไม่ทิ้งเครื่องนี้สักทีแสดงว่าดีจริงนะครับ ลูกค้าก็ไม่เบื่อเราก็ไม่ทิ้ง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับที่ สามพันหกร้อย รอบ แล้วก็แรงบิดนะครับอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับที่ หนึ่งพันหกร้อย รอบถึง สองพันหกร้อย รอบนั่นเอง เรียกได้ว่าแรงม้ามหาศาล แรงบิดก็มหาศาล แถมยังมาในรอบเครื่องยนต์ที่กว้างนะครับทำให้การขับขี่ ห้า ตันของเราเนี่ยเป็นเรื่องง่ายๆ ชิวๆไปเลยนะครับ ไม่ต้องมัวมาประคองรอบเออให้ได้เขาเรียกว่าให้มันได้ เท่านี้เท่านี้ถึงจะได้แรงบิดเต็มอะไรเงี้ยโอ้โหตั้งความกว้างตั้ง หนึ่งพัน รอบนะใช้ไปเลย หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพันหกร้อย อ่ะโอเคก็อยากได้ก็เดี๋ยวทักพี่ต่ายมานะครับพี่ต่ายไปฝากกดติดตามได้หนึ่งเพจของพี่ต่ายนะครับต่ายอีซูซุบุรีรัมย์นะครับเพจหลักนะเพจสำรองเซลล์ต่ายสายห้านะครับแล้วก็เบอร์โทรของพี่ต่ายเนี่ยศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า ศูนย์ สองนะ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า ศูนย์ สอง นะ ขายรถคอกก็ขายปิกอัพก็ขายนะครับสี่ประตูก็ขายมิวก็ขายขายทุกรุ่นนั่นแหละนะครับสอบถามมาเลยนะ เดี๋ยวให้โปรโมชั่นที่ดีๆเด็ดๆนี่ <laughs> ไปแล้วครับรวยๆเฮงๆสวัสดีครับ